ไฟโชว์ครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไฟมีให้เลือก 30 โหมด เพราะนี่คือเคส GZS จากแบรนด์ Sama นั่นเองนะครับผมนี่สีนี้ก็สวยอ่ะสเปคตัวเครื่องครับ เอาราคาก่อนนะทั้งเซตนี้นะ พร้อมใช้งานนะ รวมจอ curve MSI 24 นิ้ว 75 Hz เป็นจอ curve 1920คูณ1080 นะครับ มีลำโพงใต้จอด้วยของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาว เครื่องรวมจอ 14,990 บาท เครื่องอย่างเดียว 11,990 บาทนะครับ สเปคตัวเครื่องครับ Ryzen 5 ครับ 4600G ครับ 6 core 12 thread Turbo 4.2 GHz ครับ มาพร้อมกับ RAM X Power นะครับ 16 GB DDR4 bus 3200 ครับ M.2 NVMe ครับ เป็นตัว 256 GB Read Speed ที่ 3,000 เมกจากแบรนด์ HiSimi ครับ แล้วก็การ์ดจอครับ เป็น on CPU นั่นเองก็คือ Vega 7 Mainboard A520M จาก ASRock ครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Power Supply Xigmatek 600 วัตต์ตามนี้ฝาข้างเป็นกระจก ฝาหน้าเป็นกระจก เคสมีให้เลือก 30 แบบไม่ชอบคุณเปลี่ยนได้ที่แอดมินได้เลยนะครับ เปลี่ยนไฟได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตามนี้นะจอผมก็พูดไปแล้วว่าจอเป็นของอะไรนะครับผมก็ลองย้อนคลิปกลับไปฟังดูได้ถ้าใครฟังไม่ทันนะครับของแถมนี่เลยเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาว จบเจ้าแล้วเซตนี้ได้มือหนึ่งทั้งหมดประกัน 3 ปี ออกแบบได้ทำงานได้เล่นเกมได้ประมาณหนึ่งอนาคตอัปเกรดได้ซื้อการ์ดจอแยกไปใส่เพิ่มได้ในอนาคตปุ๊บ ดูหนังโป๊ลื่นๆ ฝากไว้ด้วยที่BossPC ครับ